สนับสนุนรายการโดย น้ำปลาแท้ตราชูรส น้ำปลาแท้เกรดพรีเมียมสูตรโบราณ จัดจำหน่ายมานานกว่า 70 ปี ผลิตจากการหมักหัวน้ำปลา ปลากะตักนานกว่า 18 เดือน ทำให้มีรสชาติที่มีความเค็มนัว คงรสชาติดั้งเดิมของน้ำปลา และมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทาน เป็น rare item เครื่องปรุงลับของร้านอาหารชั้นนำในประเทศไทย รับรองคุณภาพด้วยมาตรฐาน GMP และฮาลาล จำหน่ายกล่องละ 4 ขวด ราคา 120 บาท และกล่องละ 12 ขวด ราคา 360 บาท สินค้ามีจำนวนจำกัด สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE ID @แม่ครัว หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ พี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะคุณ
อ่าโอเคครับพี่ฝนฮะ
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าก่อนจากไกลเรื่องราวเป็นไงพี่เชิญครับพี่
ใช่ค่ะ จ้ะก็สวัสดีชาวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนก่อนนะคะ ก็ตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะเหมือนที่คุณเนตรบอก ยิ่งถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามให้รักษาสุขภาพกันด้วย
อืม
ก็เรื่องราวที่พี่ฝนจะนำมาถ่ายทอดเนี่ยก็ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องนะคะ คือน้องผกา น้องเนี่ยได้รวบรวมความกล้าที่จะมาระบาย พูดได้เลยว่าระบายความในใจให้ฟังแล้วก็ ฝากผ่านมา ผกาบอกย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ชั่วโมงนั้นน่ะคือมองตัวเองแล้วเนี่ยสมเพชใช้คำนี้นะว่าสมเพชเลย
อืม ครับ
คือเป็นคนที่หลงไหลกับรูปลักษณ์ ภายนอก ของเรื่องใครก็ตามที่อยู่นอกบ้าน
อืม
หลงไหลการไปเที่ยว หลงไหลความสุขสนุกสนาน จนลืมมองบางจุดที่เป็นอยู่ ผกาเติบโตมากับคุณแม่ คุณพ่อของผกาเสียไปตั้งแต่ผกาได้4 ขวบ แม่ แล้วก็คุณป้า แล้วก็ลุง ป้ากับลุงเนี่ยไม่มีลูก เพราะว่าตอนที่ท่านมีครอบครัวกันเนี่ยคืออายุเริ่มจะมากขึ้น
ครับ
ก็เลยรักผกามาก รักจนกระทั่งว่ารับเป็นบุตรบุญธรรม ก็ช่วยแม่เนี่ยเลี้ยงผกามา อยากได้อะไรต้องได้ อยากได้อะไรต้องได้ เป็นคำนี้ติดอยู่ในใจตลอด ไม่เคยที่ว่าผการ้องแล้วลุงกับป้าไม่ให้
อืม
แม่เองเนี่ยมักจะเป็นอะไรที่สวนทาง แม่จะพร่ำสอนอะไรที่ป้ากับลุงไม่สอน
อืม
แม่จะดุด่า แล้วก็จะทำอะไรที่ผกาไม่ชอบ ผกาบอกพอโตขึ้นมาเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยป้าและลุงเป็นคนดูแลหมด
ครับ
เป็นคนจัดหาให้หมด ส่วนแม่เหรอก็จะออกไปทำงาน สิ่งที่แม่หิ้วกลับมาก็จะไม่แกงถุงหน้าปากซอยก็อาจจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในตลาดซึ่งผกาเนี่ยเปิดกระบะกับข้าวไปรู้เลยจำได้แม้กระทั่งกลิ่นหรือรสไม่ต้องเปิดทานก็รู้เลยคุณว่ามาจากร้านไหน
อืม ครับ
แม่ไม่มีฝีมือทางด้านทำครัวไม่เหมือนป้า ป้ากับลุงเอาอกเอาใจทุกอย่างทุกระเบียดนิ้วค่ะถุงเท้ารองเท้าเบอร์อะไรป้ากับลุงรู้หมด แม่เองมักจะดุด่าไปถึงลุงกับป้าด้วยว่า ตามใจอีกหน่อยก็คงจะได้ดีหรอก สภาพแบบนี้จะทำอะไรเป็นคิดเหรือว่าจะดูแลมันไปจนตลอดชีวิต ไม่ให้มันใช้ชีวิตเองมั่งอ่ะ เดี๋ยวมันโตไปมันทำอะไรไม่เป็นเขาก็จะมาด่าเราเอา แม่มักจะสวนทางตลอดทุกความคิด
อืม
วันไหนเป็นวันที่จะต้องไปเที่ยวเช่นเทศกาลงานสร้างต่างๆผกาเองก็จะได้ความรักจากป้าและลุงพาไป
ครับ
แม่เหรอคะถ้าถาม อ๋อเดี๋ยวเรามีเงินกันแล้วเดี๋ยวฉันค่อยไป
อืม
แกอยากจะไปแกก็ไปแกจะไปไหนก็ไปฉันต้องทำงานและเก็บเงิน คำนี้ผกาเบื่อเบื่อมากตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่ค่อยมีรูปครอบครัวที่ถ่ายกัน4 คน ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยจะโชว์ความเป็นส่วนตัวอะไรให้รู้เลยว่าแม่ทำอะไร
อืม
แม่คิดอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่ผกาจะเห็นแม่งูออกไปทำงาน ป้ากับลุงมักจะพูดเสมอว่าที่แม่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อเรานั่นแหละวันหนึ่งจะไปไหน แม่เก็บหอมรอมริบก็เพื่อเราเหมือนลุงกับป้าแหละมีอะไรก็ต้องทำและวางอนาคตไว้ให้เรา
อืม
เพราะวันหนึ่งถ้าป้ากับลุงไม่อยู่อ่ะ เธอก็ต้องดูแลแม่นะนู่นนี่นั่นก็สั่งสอนแบบเนี้ย ป้ากับลุงจะพูดในทางที่ดีตลอดผิดกับแม่ที่ชอบว่าลุงกับป้า ผกาจึงบอกได้เลยว่าอยากจะเกิดมาเป็นลูกลุงกับป้ามากกว่า
อืม
เวลาไปเที่ยวคนอื่นเขามักจะมีแม่มีพ่อไปเป็นครอบครัว ผกาคิดก็เพียงว่าช่างสิ มีแค่ลุงกับป้าก็พอ
อืม
ไม่จำเป็นเพราะแม่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
วันเกิดก็มีแค่เค้กพูดง่ายๆนะคุณธรรมดาธรรมดาในตู้เย็นให้รู้ว่าอ๋อฉันแช่ไว้ให้เธอแล้วนะวันเกิดของเธอ
อืม
ส่วนวันเกิดของแม่ทุกคนพร้อมที่จะทำให้แม่ทุกอย่าง พร้อมที่จะพาแม่ไปกินข้าวพร้อมจะเซอร์ไพรส์แม่ แต่ทุกคนต้องผิดหวังเกือบทุกครั้งเพราะแม่ไม่เคยให้ความสำคัญเลย
ครับ
ผกาและทุกคนรู้ดีว่าแม่เป็นยังไง ก็เลยปล่อยผ่าน จนมีมาวันนึงเนี่ยวันที่ผกาโตขึ้นและเริ่มจะเข้าทำงานในวันแรกในสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง ผกาบอกลุงกับป้าว่าไม่ต้องกลัวจะทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุด
อืม
วันนั้นวันที่ผกาอยากจะให้เป็นวันที่สำคัญที่สุด วันที่แม่อวยพรในวันที่จะไปรับตำแหน่งวันแรกหรือวันรับปริญญาก็เหมือนกันรูปที่ถ่ายกับแม่ก็มีแค่รูปด้านนอก แวบเดียวแป๊บเดียวค่ะเพราะงานของแม่เร่งมาก
อืม
แม่มักจะใช้คำนี้จนวันนี้ก็เหมือนกัน มีแค่ลุงกับป้าที่ มากอดมาโอบแล้วก็บอกอวยพร แม่เหมือนเดิมค่ะไม่เจอเพราะไปแต่เช้า
อืม
ผกาขับรถไปที่ถึงที่ทำงานก็นึกถึงแต่คำเดียวเลยว่าต้องทำให้ดีที่สุดให้ลุงกับป้าภาคภูมิใจ
ครับ
จนกลับมาบ้านวันนั้นวันแรกก็เล่าเรื่องการทำงานทุกอย่างให้ลุงกับป้าฟัง เห็นแม่นั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวและกำลังทำรายงานหรืออะไรสักอย่างของแม่อยู่ ก็เลยเข้าไปถามแม่ว่าแม่วันนี้ไม่คิดจะส่งหนูหน่อยเหรอหนูว่ารอแม่ตั้งนานนะเกือบสายแน่แล้วแกจะรอฉันทำไมคำตอบที่ได้กลับมา ก็รอให้แม่อวยพรไงเพราะหนูรับตำแหน่งวันนี้วันแรก
อืม
วันไหนๆก็เป็นวันธรรมดาวันสำคัญเท่ากันมันอยู่ที่ตัวและการปฏิบัติ แกคิดดีทำดีแกก็จะได้ดี สิ่งนั้นนะมันทำให้ผการู้สึกว่าแม่ไม่ได้ความสำคัญกับตัวเองเลย
อืม
ก็เลยย้อนไปเลยว่า แม่ก็เป็นอย่างเงี้ยแม่ไม่เข้าใจคนอื่นแม่ไม่เคยมองคนรอบข้างเลย แม่มองแต่ตัวเองมองแต่งานของแม่เอง แม่รู้มั้งไหมว่าทุกคนเขาต้องการอะไร ผกาได้จะเถียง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 แล้วก็ระเบิดใส่แม่ ลุงกับป้าไม่ได้ยินก็เลยมาห้ามปรามว่าอย่าทำแบบนี้สิ่งที่หนูทำเนี่ยมันไม่ดีแม่เขามีความจำเป็นของเขาบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องแบบ หวานกันตลอดทุกวันก็ได้ให้รู้แค่เพียงว่าเรารักกันก็พอ
อืม
ป้าพูดดีมาก ผกาก็เลยบอกว่าเสียแรงนะที่เกิดมาเป็นลูกแม่เสียแรงนะที่ป้าเป็นพี่แม่แม่เนี่ยน่าจะอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ไปเลย
อืม
วันนั้นผกาจำได้ดีถึงคำพูดพวกนี้
ครับ
แม่หันกลับมาแล้วบอกว่า แกคิดเหรอสิ่งที่แกทำทุกวันเนี้ยแกทำถูกและดี แกได้ทำอะไรสำเร็จบ้างหรือยังตั้งแต่แกโตมา แกใช้ฉันภูมิใจอะไรในตัวแก เรียนแกก็เอาแค่จบ แกไม่ได้มีอะไรที่มาเชิดหน้าชูตาได้เลยตั้งแต่เรียนมาเพราะลุงกับป้าแกเนี่ยเขาเติมแกจนเต็มไปแล้ว
อืม
ฉันไม่ต้องไปเติมอะไรแกแล้ว แกคิดเหรอที่แกทำให้ฉันเนี่ยต้องนั่งร้องไห้ตั้งกี่ครั้งแกลืมเหรอ เมาในผับในบาร์ฉันป้าแกลุงแกต้องไปลากไปหาแก ฉันต้องนั่งสวดมนต์ภาวนาทุกคืนที่แกหายไป
อืม
แกคิดว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยมันดีเหรอ ผกาบอกแม่ชอบพูดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องอดีตที่ผ่านมาชอบตอกย้ำในสิ่งที่คนอื่นเขาผิดพลาด แล้วก็ใส่กับแม่เต็มๆมีแวบแรกแวบเดียวคำเดียวที่แม่ย้อนกลับมาแล้วทำให้ผการู้สึกว่า
อืม
แม่ไม่ได้รัก
ครับ
แกรู้ไหมแกเองไม่มีสิทธิ์มาว่าอะไรฉันแกไม่มีกระทั่งแม้แต่คำว่าจะบวชเรียนให้ฉันได้ แกจะมาไถ่โทษอะไรให้ฉันแกมีแต่เรื่องเสียหายฉันพยายามประคองแกแล้วแกก็ทำตัวของแกให้ดีต่อไปเถอะ สิ่งที่แกทำในวันเนี้ยวันหน้าถ้าแกมีลูกแกจะรู้
อืม
และแม่ก็หอบงานของแม่ขึ้นไปบนห้อง พกาเองก็ได้แต่นั่งร้องไห้ แล้วก็คิดอย่างเดียวเลยว่าแม่คงคิดอยากจะมีลูกผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เพราะแม่ไม่เคยปลื้มเลย ในการที่เป็นตัวเขา
ครับ
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง จนลุงกับป้าเข้ามาปลอบ พกาก็ปล่อยผ่านเรื่องนี้ให้มันผ่านไป โดยได้ไม่คิดที่จะขอโทษหรืออะไรดังนั้นเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ผิด ก็เลยปล่อยผ่านไป จนล่วงเลยไปเป็นเกือบ2 เดือนค่ะ
ครับ
ที่พกากับแม่เหมือนละอองธาตุในบ้าน เดินสวนกันไปสวนกันมาไม่มีการพูดคุยจนป้ากับลุงต้องมาพูด ว่าพกา ถามแม่บ้างขอโทษแม่บ้างนะเอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวถือโอกาสทำกับข้าวแล้วก็กินพร้อมหน้าพร้อมตากันเราจะได้ปรับความเข้าใจกัน
อืม
ลุงก็บอกว่าพกาการที่เราทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะลูกต่อให้ยังไงก็ตามแม่เขารักเราเชื่อลุงเหอะวันหนึ่งพกาจะเสียใจถ้าพการู้ ว่าวันนั้นน่ะวันที่ไม่มีแม่แล้ว พกาพูดโดยไม่คิดนะคะชั่วโมงนั้นว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรขอแค่มีลุงกับป้าก็พอ
อืม
เพราะตั้งแต่เล็กจนโตหนูก็มีแค่ลุงกับป้า
ครับ
แม่ไม่ได้อยู่ในสมอง ไม่ได้อยู่ในส่วนประกอบของหนู คำพูดพวกนี้พลั่งพลูออกมาจากในใจ โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าแม่เดินเข้ามาจะได้ยินหรือไม่พกาพูดวันนั้นกะอยากให้แม่ได้ยินด้วยซ้ำไป
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งพกาแปลกใจเพราะว่าไม่เห็นแม่กลับมาที่บ้านก็เลยถามลุงกับป้าว่า แม่ไม่ได้กลับมาเหรอลุงเพราะว่าหนูไม่เห็นแม่เลยในห้องเหมือนจะไม่มีคนใช้งานด้วยซ้ำไปพอหนูเปิดเข้าไปกะจะทักแกนั่นแหละ ลุงกับป้ามองหน้ากันแล้วก็เหมือนกับแบบตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วก็เลยบอกว่าพกา ลุงกับป้าไม่อยากจะบอกหรอกนะแต่ก็ต้องบอก เพราะอาการของแม่เริ่มทรุดลง
อืม
แม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับ
ความอดทนทุกอย่างอะที่แม่มีนะความเข้มแข็งหรืออะไรก็ตาม พการู้ไหม ที่แม่เขาไม่อยากอยู่ใกล้พกานะ เพราะเขากลัวความอ่อนแอจะเข้ามา ทำให้พกาเรียนไม่จบทำให้พกาไปทำงานด้วยความเป็นห่วงหรืออะไรก็ตาม แม่น่ะเป็นมะเร็งนะพกา
อื ม
ต้องรักษาตัวมาตลอด
ครับ
แม่เข้มแข็งมากนะ ลุงก็เลยเข้ามาปลอบแล้วก็บอกพกาว่า ตอนเนี้ย กำลังให้การรักษาอย่างดีที่สุด
อืม
ลุงกับป้าพยายามสู้ แม่เองเขาก็ต้องการกำลังใจ พกาพร้อมที่จะเจอแม่ไหม ถ้าพร้อมลุงกับป้าจะพาไป
อืม
พกาบอกมันเหมือน คนที่เห็นฟ้าผ่าอยู่ตรงหน้าคุณ
เออ
มันโดนแค่กระแสฟ้านั้นน่ะ ผ่า มันชามันวูบค่ะ แม่เป็นมานานแค่ไหนแล้วอยากจะถามตัวเองว่า ทำไมเราไม่เคยรู้เลย
อืม
ทำไมเราไม่เคยมองแม่ด้วยซ้ำไปว่าแม่เป็นอะไรรู้แต่เพียงว่าแม่เป็นคนเก่ง แม่ไม่เคยไอสักแอะให้ได้ยิน แล้วอยู่ดีๆแม่เป็นมะเร็ง
ครับ
ขั้นไหนแล้ว ทำไม ลุงกับป้าเก็บงำอะไรไว้ ทำไมประคองอะไรกันมานานขนาดนี้ ชั่วโมงนั้นพูดได้คำเดียวเลยว่า อยากเห็นแม่
อืม
อยากไปหาแม่ ลุงกับป้ามองหน้ากันแล้วก็บอกโอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไป พกานั่งรถมากับลุงกับป้า มาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขึ้นไป ที่ตึกของศูนย์มะเร็ง มีคนที่รับการรักษามีญาติมานั่งคุย บางคนก็ดูเหมือนกับไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
อืม
แต่คงจะได้รับการรักษามานานพอสมควร มองดูเขามีความสุขกันจังทั้งที่เขามาเยี่ยมคนไข้ ที่เป็นมะเร็ง ทำไมทุกคนดูมีความสุขขนาดนี้อะ พกามองไปรายล้อม มีแต่รอยยิ้มอะค่ะ
ครับ
ไม่มีใครร้องไห้เลยเหรอทั้งที่ตัวเองเนี่ยตอนเนี้ย กำลังร้องไห้อยู่ในใจ คือสภาพที่จะไปเห็นแม่เนี่ยยังไม่รู้จะเห็นแม่ในสภาพไหน พอเปิดห้องเข้าไปพกาบอกภาพที่เห็นก็คือแม่นอนราบเรียบ บนศีรษะ มีหมวกไหมพรม คลุมอยู่ แม่คงถูกโกนผมเหมือนที่คุณป้าบอก
อืม
เพื่อที่ทำการรักษาแล้วอาจจะแพ้ผมอาจจะไม่มีบ้างอะไรบ้าง พกาไปยืนจ้องแม่ มี นู่นนี่นั่นหลายอย่าง แต่ไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ
ครับ
แม่เหมือนคนหลับ ชีพจรเต้นเหมือนปกติ สักพักหนึ่งป้าก็เรียก แม่ลืมตาแล้วหันมามองพกาแล้วก็ยิ้ม อ้าว มาแล้วเหรอคนอวดดี วันนี้ว่างหรือไงถึงมาเที่ยวหาฉัน เสียงที่แม่ทักราบเรียบ พกาบอกเสียงนี้มันทำให้ตัวเอง จุกที่อก
อืม
น้ำตามันไหล กอดที่ไม่อยากจะรู้สึกว่ามันกอดที่อบอุ่นที่สุดพกาบอกโผล่เข้าไปกอดแม่แล้วบอกทำไมแม่ไม่บอกหนูเลย แม่ทรมานมานานแค่ไหน ถ้าฉันบอกแก ฉันพูดกับแก เด็กอ่อนแออย่างแก จะมีสติสตังเรียนเหรอ
อืม
จะมีสติสตังทำงานเหรอ
ครับ
เด็กอย่างแกรับไม่ได้หรอก พกามองแม่แล้วบอกว่าแม่ทำไมแม่คิดอย่างนั้น ทำไมแม่ ต้องอยู่อย่างนี้คนเดียวฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฉันมีเพื่อนเยอะแยะไม่เห็นเหรอ ฉันมีนี่ไงป้ากับลุงแก ทุกคนร้องไห้ค่ะวันนั้นพกาบอก สัญญาณที่ป้าบอก ไม่ทราบได้ว่าเมื่อไหร่แม่จะไป แต่กำลังใจที่มีอยู่ทุกวันนี้เท่านั้นที่จะทำให้แม่สู้กับโลกนี้ได้ ผกาบอกทุกๆเย็น ผกาก็ชวนลุงกับป้ามากินข้าวกับแม่ กินได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร อาการที่อยากให้แม่กิน ทำไมมันถึงเพิ่งมีอาการ ซึ่งแต่ก่อนนั้นน่ะ ไม่เคยรู้สึกเลยว่าแม่จะกินข้าวไม่กินข้าว ไม่ได้สนใจ เกี่ยวกับข้าวที่แม่ถือมา เราเองก็ยังไม่เคยสนใจเลยว่าแม่หอบหิ้วอะไรมา แม่กินได้น้อยมาก คำสองคำก็เหมือนแม่จะไม่ไหว รับยาเยอะมาก จนกระทั่งคุณหมอเรียกคุณป้าไปปรึกษา อาการของแม่คงทนมาได้หลายปีแล้วค่ะ จนถึงวาระที่ทุกอย่างมันเริ่มจะบ่อนทำลายในร่างกาย
อืม
มือไม้เริ่มจะอ่อนแรง เป็นสัญญาณที่ทำให้เราต้องทำใจว่า ไม่รู้แม่จะหมดแรงไปเมื่อไหร่
ครับ
ผกาบอกคุณหมอว่าจะอยู่คุณแม่ จะพยายามอยู่คุณแม่ตลอดเวลาไม่ให้หายไปไหน ว่างก็เดี๋ยวจะมา เย็นนั้นทุกคนเตรียมอาหารพิเศษที่คุณแม่ชอบ แล้วก็คุณหมออนุญาตให้นำเข้ามาได้ แต่ภาพในห้องปิด คุณหมอบอกอาการคุณแม่ทรุด ตอนนี้กำลังทำการรักษาอยู่ ห้ามทุกคนเข้าไปจนกว่าคุณหมอจะอนุญาต
อืม
มือไม้มันอ่อนแรงผกาบอก นั่งลงหน้าห้องเนี่ยจะให้คุณหมอออกมาบอกว่า คนไข้หายแล้วนะครับ คนไข้ดีขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับบ้านได้ ในใจอยากได้ยินแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนรำคาญแม่มาก อยากไปไหนก็ไม่รู้ อยากไปเที่ยวไกลๆ เบื่อไม่อยากเข้าบ้านเลย เข้ามาก็ต้องเจอแม่บ่นแม่ว่า เรื่องการไม่มีระเบียบบ้างอะไรบ้างทุกอย่าง แม่จะบ่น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  แต่วันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ผกาบอก อยากให้แม่บ่นอีกได้ไหม
อืม
อยากให้แม่ลุกขึ้นมาแล้วด่าหนูก็ได้ รับได้หมดเลย ไม่มีผมก็ไม่เป็นไร มือจะเหลืองเล็บไม่ขึ้นไม่เป็นไร ขอแค่มีแรงพอแล้ว ป้าร้องไห้หนักจนลุงต้องตอบ ผกาก็ต้องเข้มแข็ง เพราะว่าไม่อยากจะร้องให้หนักกว่านี้ จนกระทั่งคุณหมอออกมาแล้วบอกว่า เขาเยี่ยมได้นะครับ แต่ทำใจนะครับว่าคนไข้อาจจะอยู่กับเราไม่นาน
อืม
มันตรงกันข้ามค่ะคุณ
ครับ
สัญญาณที่บอก มันรู้ได้เลยว่า นับถอยหลังเป็นวินาที ไม่ใช่ชั่วโมงค่ะ ทุกคนจูงมือเข้าไปด้วยรอยยิ้ม แม่เองสู้ บอกได้เลยว่าแม่ของผกาเก่งที่สุดและสู้มาก แม่เห็นพวกเราเข้าไปมีสติ ยิ้มรับ แล้วบอกกับพวกเราว่า อย่าร้องไห้นะ ฉันน่ะต้องไปเที่ยวสักที จากที่ฉันไม่เคยได้ไปเที่ยวมาไกลมากละ
อืม
นานมากละ ฉันเคยไปไกลที่สุดที่ไหนนะพี่ ป้าตอบเสียงเรียบๆคราวนี้ฉันคงจะไปไกล
อืม
แต่ฉันพาพวกพี่กับลูกไปไม่ได้นะ
ครับ
พกา อย่าดื้อนะเราอย่าซน อย่าทำให้ป้ากับลุงต้องปวดหัวนะลูก คำสอนพวกนี้เหมือนแม่ย้อนเวลาเป็นเด็ก ที่แม่เคยบอกเราเวลาเราไปเที่ยวกับลุงกับป้า
อืม
อย่าซนอย่าดื้อนะลูก พกาจับมือแม่แล้วบอกกับแม่ แม่ไม่ต้องไปไหนนะเดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวเอง แม่ไปกับหนูนะคราวนี้ แม่ของพกาตอบกลับมาด้วยความเข้มแข็งว่า ฉันน่ะ อยู่ดูแลจนแกโตได้ แต่ฉันอยู่กับแก จนถึงวันสุดท้ายของแกไม่ได้
อืม
หนูอยู่กับแม่ได้จนถึงวันสุดท้าย แสดงว่าหนูเก่งกว่าแม่
อืม
แม่จะไปเที่ยวคนเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวได้ที่เที่ยวที่ไหนแล้วเนี่ย แม่ก็คงต้องหยุดอยู่ตรงนั้นในที่ที่แม่ชอบ ไกลนะลูกที่ที่แม่จะไป ผกาต้องเก่งแล้วก็เข้มแข็ง ทุกอย่างแม่ทำไว้ให้หมดแล้ว อยู่ที่ป้ากับลุงนะ วันนี้เป็นวันที่แม่มีความสุข แม่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดหรอกลูกไม่ต้องห่วง แต่แม่เหนื่อยขอนอนได้ไหม
อืม
ผกาพยักหน้าบอกได้เดี๋ยวหนูไปรอข้างนอก ทุกคนก็หันหลังกลับออกมาเพราะรู้ว่าแม่เหนื่อย แม่คงอยากพัก ก็คิดกันว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง จะไปคุยกับคุณหมอว่า อาการของแม่ถึงขั้นไหนแล้ว แล้วก็ จะเป็นยังไงต่อ ยังไม่ทันบนห้องเลยค่ะผกาบอก เสียงสัญญาณชีพจรเหมือนมันขาด เสียงดังสัญญาณแบบนี้ ป้าร้องวายขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็กระโดดบอกให้รีบไปตามหมอ ผกาหันไปน้ำตามันไหล สัญญาณชีพจรมันเป็นเส้นตรงคุณ
อืม
เหมือนทุกอย่างมันดับ แม่ไปเที่ยวไกล แม่จากไปแล้ววันนี้ วันที่แม่ไปวันนั้นผกาบอก จำได้จนทุกวันนี้นะคะ แล้วก็จะจำตลอดไป ก่อนจะจากกันไกลคราวนี้ผกาบอก ทุกอย่างอยากใช้คำว่าเดี๋ยว อยากให้ทุกคนใช้เรื่องของหนูเนี่ยถ่ายทอดออกไปทีนะพี่ว่า
อืม
อย่าเดี๋ยว อย่ารอให้วันสุดท้ายที่เป็นเหมือนผกา
ครับ
ต้องบอกกับแม่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภาพที่เราเห็นแม่กับพ่อเนี่ยอาจจะดูร้ายหรือดูไม่รักเราแต่ให้มองย้อนกลับไปค่ะคุณว่า สิ่งที่มันแฝงกลับมาเนี่ยมัน มันมีค่าที่สุดที่ผกาบอก
อืม
แม่ทำงานเก็บเงินเอาไว้เป็นก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นทุน เพื่อให้ป้าและลุงได้ดูแล แม่ป่วยกับโรคนี้มานานมากก่อนที่ผกาจะจบเสียอีก
ครับ
ทุกครั้งที่แม่ไปโรงพยาบาลหรือไปไหนก็แล้วแต่ จะขอร้องไม่ให้ลุงกับป้าบอก เพราะกลัวว่าหนูเอง จะรับไม่ได้ ผกาบอกพี่เชื่อไหมว่า หนูไม่เคยคิดเลยว่าความรักที่ เรามัวแต่โหยหาเช่นรักเพื่อนฝูง รักแฟน รักนู่นรักนี่
อืม
แต่มันมีความรักวงเล็บสั้นๆวงเล็บหนึ่งอะ มันไม่มีคำตอบเลยพี่ว่าเขารักเรามากแค่ไหน เคยเห็นแต่ว่าไม่มีเธอฉันอยู่ไม่ได้ถูกไหม ถ้าไม่มีเมียฉันอยู่ไม่ได้ไม่มีผัวฉันอยู่ไม่ได้ ไม่มีเพื่อนกลุ่มนี้ฉันตายแน่ๆแต่คุณเชื่อไหมว่า ความรักที่แม่กับพ่อให้เราเนี่ย เราอาจจะตายแทนท่านไม่ได้หรอกค่ะ แต่ท่านน่ะ ตายแทนเราได้
อืม
ผกาฝากไว้แค่นี้ค่ะว่าก่อนจะจากกันไกล อยากจะให้ ทุกๆคนมองย้อนกลับไปว่า คุณได้หันกลับไปมองคนที่รักคุณที่สุดแล้วหรือยัง ประมาณนี้ค่ะคุณเนตร
อึ้งกับเรื่องเล่านะ ผมว่า
ค่ะ
เออ ผมเคยพูดเสมอนะว่าบางทีเนี่ย วันเกิดตัวเราเนี่ยเราจะรู้ได้ดีว่าเราเกิดวันไหน แต่จะมีอีกคนหนึ่งที่เราบางทีเราก็ไม่รู้ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้อะฮะ วันเกิดคุณแม่ วันเกิดวันไหนอะ บางทีเราอาจจะไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้มันสอนให้รู้ว่า นาฬิกาชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มันกำลัง ไขลานไป มันเริ่มจะหมดแล้วทุกวันทุกวันทุกวันนะครับสิ่งที่พี่ฝนมาถ่ายทอดหรือที่น้องก็ฝากเรื่องมาเนี่ยก็คืออยากจะสื่อความหมายว่าอยากให้ใส่ใจซึ่งกันและกัน อยากให้ดูแลในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ นะครับไม่อยากจะซื้อของอร่อยอร่อยมาตอนที่เขาป่วยอะนะครับคุณแม่เนี่ยก็จะรู้ว่าเราชอบอะไรกินอะไรแม้แต่ครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนี่ยอาจจะเลี้ยงดูไม่เหมือนกันการพูดการจาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าความรักเนี่ยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่า ยังไงอ่ะเขาเป็นแม่เราเป็นพ่อเราเนี่ยเขาอาจการแสดงออกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะพูดแข็งแข็งแต่จริงๆแล้วโอ้โหเวลาลูกไม่กลับบ้านเนี่ยโอ้ยนั่งรอ
ใช่ค่ะ
แต่พอลูกมาแล้วก็พูดจาแข็งๆอย่างนั้นแหละ มันเป็นนิสัยแบบนั้นนะครับในการเลี้ยงดูแต่บางคนก็พูดจาอ่อนโยนพูดจาหวานๆซึ่งกันและกันแต่ให้รู้ไว้อย่างเลยว่า
ใช่ ค่ะ
รักแท้เนี่ย มันมีอยู่จริง แล้วมันก็คือคุณแม่คุณพ่อแหละที่รักเราจริง
ใช่ค่ะ
ทุกๆครั้งที่เราเดือดร้อนอุบัติเหตุโดนจับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนที่ไปถึงก่อนก็คือ พ่อกับแม่เรา เนี่ยไม่มีเพื่อนคนไหนที่จะแบบ สำมะเลเทเมากินเหล้าด้วยกันเวลาที่เราโดนจับโดนอะไรมานะครับอาจจะไปแรกๆฮะไปเยี่ยม แต่วันต่อๆไปสิ คนที่ดูแลเราคนที่ไปทุกวันไม่เคยขาดคนที่ไม่เคยรังเกียจรังงอนเราเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้หันมามองกลับมาย้อนนะเวลาชีวิตเราน้อยเหลือเกินเราอยู่กันแป๊บเดียวก็จากกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาติหนึ่งเราเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะอยากให้ตอบแทนบุญคุณ พูดจาหวานๆให้กันเข้าไปกอดไปหอมนั่งทานข้าวล้อมวงเดียวกันแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนอย่างหนึ่งนะเป็นความสุข
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยคำนี้ยังใช้ได้เสมอ วันหนึ่งเดี๋ยวเองมีลูกอ่ะเองจะรู้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ครับแล้ว
นาฬิกาพี่ฝนฝากหน่อยก็คือ
ใช่
นาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยมันเดินหน้า
อืม
แต่นาฬิกาชีวิตของพ่อกับแม่เราเนี่ยเขาถอยหลัง
อืม
ท่านจะย้อนกลับไปสู่วัยเด็ก ให้มองกลับไปอะค่ะคุณว่าสมัยตอนเราเป็นเด็กอะ นั่งนวดขาให้เรานั่งกล่อมเราท่านไม่เมื่อยนะคุณ
อืม
แต่สำหรับเวลานาฬิกาของเราเวลาเดินถึงตรงนั้นน่ะ เราจะทำได้เท่าท่านหรือเปล่า
อืม
ให้คิดแค่เนี้ยค่ะ
ครับลูก แม่นะเลี้ยงลูกห้าคนเนี่ยโอ้โหเลี้ยงได้นะ
ใช่
แต่บางทีลูกห้าคนเนี่ยมีสักคนไหมที่เลี้ยงแม่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเออเออ
ไม่มีอะยากมากนะคุณเดี๋ยวเนี้ย
เออ
ใช่
นะครับมันยากตรงนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความกตัญญูมันเป็นโลโก้ของคนดี นะครับผมว่าถ้าคุณกตัญญูนะรับรองว่าไม่ตกต่ำแน่
ใช่ค่ะ
เออ อ้าวพี่ฝนนะครับมาทำให้น้ำตาไหลกันอีกแล้วนะครับทั้งสตูเลย
<chuckles>
เฮ้ย อ้าวขอบคุณเรื่องเล่านะฮะจากท่านที่ฝากเรื่องมาแล้วก็ขอบคุณพี่ฝนด้วยที่นำเรื่องราวมาถ่ายทอดให้กันฟังมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังสักครั้งหนึ่งเลย
จ้ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณมากนะพี่ฝนนะครับอ่ะก่อนจะวางสายฝากน้ำพริกยังทำไหมพี่
ใช่ค่ะ กากหมู
อ่า
ทำค่ะคุณ
เชิญครับ
ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะเข้ามาทักทายกันได้ที่เฟซบุ๊กพี่ฝนก็ได้นะคะฝนดำเนินสะดวกก็
อืม
ไม่สั่งน้ำพริกไม่เป็นไรนะคุณแต่ว่าเข้ามาทักทายกันได้มาพูดคุยกันได้ค่ะ
อืม อืม อืม
เราก็ยินดีเปิดรับ
อ่าฝากเรื่องเล่าด้วยใครมีเรื่องเล่า
ค่ะ ใช่ค่ะได้
แต่ไม่กล้าเล่าก็ฝากให้พี่ฝนเออได้ได้
มีเรื่องเล่าก็ฝากได้ใช่ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพาเที่ยวมีแต่เรื่องแบบนี้
<chuckles>
คือพี่ฝนบอกตรงนะตอนเนี้ยรับหน้าที่ต่อจากคุณเนตรอะนะ
อืม
คือเหมือนกับเป็นศิลานีปรึกษาปัญหาครอบครัว ส่วนใหญ่
<chuckles> เออ
จะเป็นอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าใช่ค่ะเขาคุยแล้วสบายใจหนูพี่ฝนก็ดีใจนะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจไม่มากก็น้อย
ได้หมด อืม อืม
ค่ะเข้ามาทักทายกันได้จ้ะ
อย่างน้อยๆก็มี
ขอบคุณคุณเนตรด้วยจ้ะ
สักช่องหนึ่งที่แบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเป็นเรื่องผีอะ แต่เป็นเรื่องราวชีวิตขอให้นึกถึงพาเที่ยวแล้วกันมันอาจจะไม่โดนใจใครมากมายยอดวิวไม่ได้เยอะแยะแต่มีความรู้สึกผมมีความรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นคนเปลี่ยนแปลงเพราะเรื่องเล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่เหมือนกันค่ะ <chuckles>
เอออย่าคิดว่าแค่มันเรื่องมันผ่านไปก็คือผ่านไปนะแต่บางคนเนี่ยเขาไปฟังแล้วเขาสะดุด
ค่ะ
เขาบอกเออพี่เนตรขอบคุณมากนะ
ใช่
หนูได้ฟังเรื่องเนี้ยหนูรู้สึก
ค่ะ
คิดถึงพ่อเลย หนูไม่เคยทำดีกับพ่อเลยหนูไม่เคยพูดหวานๆกับพ่อเลยแต่วันเนี้ย
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณ
หนูโทรไปบอกรักพ่อ เฮ้ยไอ้คำแค่นี้นะมันมีความสุขนะพี่ฝนเออ
ใช่ เราปลื้มนะคุณใช่ใช่มันปลื้มปลื้มมาก
เออ
บางทีเหมือนคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกคุณจริงๆนะคุณที่บอกว่าเอ้ยพี่พอฟังเรื่องพี่เล่าไปปุ๊บเนี่ยหนูมองกลับไปหาแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราโอ้โห
อืม
เราดีใจค่ะคุณแค่นี้เราก็ดีใจแล้วคุณ
เออ ครับเล่าเรื่องผีสักล้านวิวเนี่ยยังไม่ดีใจกับคำคอมเมนต์แบบนี้นะที่แบบเฮ้ยเรื่องของเรา
จ้ะ ค่ะ ค่ะใช่
มีส่วนทำให้คนคนหนึ่ง
เขารักแม่พ่อมากขึ้น <chuckles>
อ่า เออ เนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์นะผมไม่ได้หวังเงินทองยอดวิวอะไรมากมายหรอกพี่แค่เราอยู่กันได้เออมีช่องรายการมีนักเล่ามีเรื่องเล่าให้คนฟังเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะ ใช่คุณ <chuckles> ค่ะ
นะพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ฝนครับ
ค่ะเช่นกันค่ะคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ